สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของเรามีสาระดีๆมาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคยครับ แปด เหตุผลที่คุณควรกินมะเขือยาวให้มากขึ้น มันช่วยแบบนี้ได้ ประโยชน์เยอะมากๆ ทุกคนรู้ว่าการบริโภคผักและผลไม้มีประโยชน์ต่อร่างกาย อีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพได้อย่างมากมาย มะเขือยาวเป็นผักที่คนไม่ค่อยนิยมบริโภคกันนัก เนื่องจากมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก ดังนั้นจึงดีต่อสุขภาพโดยรวมของเรา นักโภชนาการหลายคนแนะนำให้กินมะเขือยาวเป็นประจำทุกวัน เพราะมันอุดมไปด้วยวิตามิน ไฟเบอร์ สารนาซิน และกรดคลอโรจีนิก ที่จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคหัวใจ และโรคที่ร้ายแรงอื่นๆอีกมากมาย มะเขือยาวยังช่วยเพิ่มพลังงาน และเสริมสุขภาพผิว และเส้นผมให้แข็งแรงขึ้นอีกด้วย และนี่คือประโยชน์จากมะเขือยาวที่จะทำให้คุณมีสุขภาพดี หนึ่ง การบริโภคมะเขือยาวเป็นประจำ จะช่วยป้องกันการอุดตันในเส้นเลือด เนื่องจากมันมีวิตามินเคสูง และยังมีไบโอฟลาโวนอยด์ที่ช่วยทำให้เส้นเลือดฝอยแข็งแรง สอง มะเขือยาวช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี คุณควรนำไปนึ่งให้สุกสำหรับรับประทาน ไม่ควรบริโภคแบบทอด สาม มะเขือยาวมีไฟเบอร์สูง จะช่วยปกป้องระบบทางเดินอาหารของคุณ และการบริโภคมะเขือยาวเป็นประจำทุกวัน สามารถปกป้องคุณจากโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ สี่ การบริโภคมะเขือยาวจะช่วยปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต และช่วยบำรุงสมอง เนื่องจากมันมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย และสารอาหารเหล่านี้มีอยู่ในผิวของมะเขือยาว คุณไม่ควรทิ้งเปลือกของมัน ห้า มะเขือยาวมีเส้นใยที่ละลายน้ำสูง และมีคาร์โบไฮเดรตต่ำ สามารถนำมาใช้สำหรับการควบคุมอาหารในผู้ป่วยโรคเบาหวาน หก มะเขือยาวเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับในการควบคุมความดันโลหิต และบรรเทาความเครียด เนื่องจากมันมีสารไบโอฟลาโวนอยด์อยู่สูงมาก เจ็ด ผักชนิดนี้อัดแน่นไปด้วยธาตุเหล็ก แคลเซียม และแร่ธาตุต่างๆ ซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย แปด มะเขือยาวดีมากสำหรับการลดน้ำหนัก เนื่องจากมีแคลอรี่ต่ำ ในมะเขือยาวหนึ่งถ้วยมีแคลอรี่เพียง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมันยังปราศจากไขมัน และมีไฟเบอร์สูงที่จะช่วยให้คุณอิ่มได้ตลอดทั้งวัน เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดปัญหาสุขภาพจากการรับประทานมะเขือยาว ผู้บริโภคอาจทำตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ หนึ่ง เลือกมะเขือยาวที่สดใหม่ ไม่มีรอยช้ำ หรือเน่าเสีย โดยอาจเลือกซื้อผักออร์แกนิก หรือผักปลอดสารพิษ เพื่อลดความเสี่ยงการปนเปื้อนสารพิษ หรือเชื้อโรค สอง ล้างมะเขือยาวด้วยน้ำสะอาด เพื่อกำจัดเชื้อโรคและสิ่งปนเปื้อน สาม ล้างมือรวมทั้งอุปกรณ์ประกอบอาหารให้สะอาดเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกเจือปนในขณะทำอาหาร สี่ เก็บมะเขือยาวที่ล้างแล้วแยกออกจากอาหารอื่นๆที่อาจปนเปื้อนเชื้อหรือสารพิษ ห้า หากหั่นมะเขือยาวเป็นชิ้นแล้วควรเก็บมะเขือยาวในภาชนะสะอาดแล้วแช่ในตู้เย็นเสมอนำออกมาเมื่อต้องการประกอบอาหาร และนี่ก็คือสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ